จับแล้วนะครับสำหรับมือปืนที่ก่อเหตุ ยิงวัยรุ่นเสียชีวิต 2 คน ริมถนนในหมู่บ้านครับในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราปรากฏว่าถามถึงสาเหตุเขาบอกติดต่อซื้ออาวุธปืนกัน แต่ว่าคุยกันไม่ลงตัวนะเป็นอาวุธปืนที่ต้องเรียกว่าเป็นเหมือนไทยประดิษฐ์อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ
เถื่อนเนาะ
ช่วง 4 โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับทางตำรวจสภ.ฉะเชิงเทราจับกุมนายจิรวัฒน์อายุ
ค่ะ
18 ปี แล้วก็นายภานุพัฒน์อายุ 17 ซึ่งเป็นมือยิงนะครับหลังจากมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วก็มีพยานแวดล้อม เชื่อว่าเป็นผู้ต้องหาครับเขาใช้ปืนกระหน่ำยิงนายกลวัฒน์อายุ 19 นายตันติกรอายุ 17 เสียชีวิตที่ริมถนนในซอยสำนักสงฆ์นะอาจารย์ส้วนบ้านท่าลาดเหนือพื้นที่หมู่ 2 ตำบลท่าถ่านอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา 29 พย.ที่ผ่านมา ในที่เกิดเหตุเนี่ยครับตำรวจพบปลอกกระสุนปืนกระจายเกลื่อนพื้นเลยนะครับ10 ปลอกด้วยกันผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกยิงด้วยปืนขนาด 9 มม.เข้าตามร่างกายหลายแห่ง สอบถามชาวบ้านแถวนั้นให้การว่าเขาทำกับข้าวกันอยู่นะครับชาวบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านใกล้กับจุดเกิดเหตุ ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์นะขี่มาแล้วก็จอดแล้วก็ได้ยินเสียงคนเนี่ยโต้เถียงกันอยู่พักหนึ่งประมาณ10 นาทีแล้วก็หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะประมาณ 9-10 นัดยิงเป็นชุดเลยแล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกไปนะจากจุดเกิดเหตุเมื่อตั้งสติได้ชาวบ้านก็ออกไปนะออกมาจากบ้านมาเจอเห็นศพคนโดนยิง2 คน
ค่ะ
เสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์แล้วนะครับ ทีนี้พอได้ตัวผู้ก่อเหตุมาเขายอมรับเลยว่าเพิ่งออกมาจากสถานพินิจด้วยนะครับอ้างว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยซื้อขายปืนไทยประดิษฐ์กันอยู่กับผู้เสียชีวิตคือเขาเนี่ยเป็นคนขายได้เงินมาครึ่งเดียวจนถึงวันเกิดเหตุนัดคุยกันต่อแต่ตกลงกันไม่ได้มีปากเสียงชกต่อยกันนายภานุพัฒน์ยอมรับว่าใช้ปืนที่จะนำไปขายอีกกระบอกหนึ่งเนี่ยยิงใส่ทั้งสองคนจนถึงแก่ความตายจากนั้นก็ขี่รถหลบหนีไปนะในพื้นที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรานั่นแหละนะครับ ก่อนติดต่อตำรวจที่รู้จักให้พาเข้ามอบตัวเบื้องต้นก็โดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพรบอาวุธปืนนะครับทางตำรวจสภ.พนมสารคามจะได้ดำเนินคดีแล้วก็ขยายผลกันต่อไปเพิ่งออกจากสถานพินิจมาได้ไม่นาน มาก่อเรื่องอีกแล้ว
ก็มาก่อเหตุอีกแล้ว
อืม
ครับ
ต้องกลับไปอยู่จุดเดิมอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ